เราเห็นภาคของธุรกิจอะค่ะในเชิงของการท่องเที่ยวอะเขาลงทุนไปกับหลายโปรเจกต์มากๆเลยนะ เป็นโครงการ Mixed Use เอย Community เอยแล้วก็สงสัยว่ามันจะเกิดฟองสบู่ในภาคของการท่องเที่ยวหรือเปล่าเขาสร้างเนี่ยเพื่อรองรับใครทั้งๆที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมันก็น้อยๆมาตอนเนี้ย
ตอนนี้ใช่ไหมก็ต้องมองภาพระยะยาวนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกสนามบินตอนนี้เรา
ค่ะ
ปลดล็อก capacity ไปเยอะมากแล้วนะครับวันนี้เราน่าจะสามารถรับได้ 60-70 ล้านคน
ค่ะ
ได้แต่ว่าบังเอิญนักท่องเที่ยวยังไม่กลับไป 40 นะครับแต่ว่าผมว่าเราอันนี้เราเห็นเทรนด์ทั่วโลกจริงๆว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันเริ่มเหมือนกับมันเร่งตัวหลังโควิดเร็วมากนะครับแล้วตอนนี้เริ่มชะลอลงมาเล็กน้อยแล้วก็เป็นเทรนด์ทั่วโลกเลยที่การเดินทางแม้กระทั่งพวก duty free ต่างๆเนี่ยเริ่มเห็นเทรนด์ที่ การจับจ่ายใช้สอยเริ่มชะลอลงเริ่มชะลอลงนะครับงั้นตอนนี้อย่างที่บอกคือว่าถ้าถามว่าลงทุนมากไปฟองสบู่ไหมก็ต้องอาจจะต้องมองว่า
อืม
ต้องขึ้นอยู่กับการคาดหวังนะครับว่าตอนนี้เราต้องมองภาพยาวๆนะครับอาจจะไม่ได้สามารถบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องกลับไป40ล้านคนภายในปีนี้ปีหน้าใช่ไหมครับแต่ผมว่าเชื่อว่าระยะยาวๆเนี่ยถ้าเรายังดึงดูด
ค่ะ อืม
ความเป็น จุดขายของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมว่าการเดินทางเนี่ยมันคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่โลกพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับคนอินเดียจำนวนมากเนี่ยยังไม่เคยออกมานอกประเทศใช่ไหมครับพอเขารวยขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงมีดีมานด์ในการเดินทาง
ค่ะ